อืมเมื่อกี้นี่อาถ่ายวิดีโอมาจนถึงตรงที่ อ่า
หนึ่งนาทีครับสำหรับรถไฟชมทุ่งของเรานะครับขบวนนี้อยู่แล้ว
อ่า กำลังคุยเรื่องหลวงหลวงพ่อพาเดินทางตะเวนทำบุญปรากฏว่า
ครับ
อืม memory อาหมดอาก็เลย
รถไฟของเรา ท่าชานชาลาสถานีนะครับสถานีนะครับ
เอ่อปิด ลบเป็นบางเรื่องแล้วก็ถ่ายใหม่นะคะ อืมตอนนี้ก็
ครับ หนึ่งนาทีแล้วครับ
อาก็เตรียมตัวที่จะกลับหนองคายวัดคำหมูเป้งค่ะน้องปัด
แล้วนะฮะ ออกที่รถไฟชมทุ่งรูปหล่อไม่รอไฟของเราครับ
ทีนี้อาก็เลยมาแวะถ่ายพอลงจากเขามาเนี่ย เอ่อ
สำหรับท่านผู้ที่เดินทางมาถึงนะครับด้านทิศตะวันออกนะฮะรถไฟชมทุ่งของเราจะมา
วัดเนี่ย พอลงจากวัดมาวัดเอ่อ เขาจีนแลเนี่ยค่ะมันจะปิดผ่า
ท่าชานชาลาสถานีน้อยไฟรัฐแห่งนี้แล้วนะครับ
กลาง เอ่อกลางเอ่อ
นะครับข้ามถนนมาที่สถานีรถไฟของเรานะระวังรถสักนิดนึงนะครับเดินไปมา
ดอกทานตะวันลงมาเลยนะคะน้องปัด แต่สวยงามมากค่ะตอนนี้มีรถไฟด้วยนะคะ
ถนนสายหลักตรงนี้เป็นถนนที่
เดี๋ยวนี้เขาจัดทาง
นะครับพี่น้องประชาชน
จังหวัดเขาจัดผู้ว่าจังหวัดเขาจัดให้มีรถไฟ
ชาวบ้านใช้สัญจรไปมานะครับ ฉะนั้นข้ามถนนระวังนิดมองซ้ายมองขวากันสักหน่อย
อ้อม อ้อมสวนด้วยค่ะอ้อมสวนทุ่งทานตะวันเนี่ยค่ะน้องปัด
นะครับด้วยความห่วงใยจากทีมงานทุ่งทานตะวันที่แลครับ
ฉะนั้นมันจึงสวยมากเลยค่ะน้องปัดแล้วก็ได้นั่งชมทัศนียภาพเหมือนกับ
ท่านครับรถไฟชมทุ่งของเราจะเดินทางมาถึงนะครับ
ทะเลบัวแดงที่จังที่อำเภอกุมภาวาจังหวัดอุดรนะคะเขาก็จะมีเรือประมาณเกือบร้อยลำ
เตรียมกล้องท่องเที่ยวของท่าน ไปถ่ายทุ่งที่สวยที่สุดของเรา
เพื่อ
นะครับรวมกันแล้วจะเป็นสกส
พาคนท่องเที่ยวนะคะ
ที่สวยที่สุดนะครับในวันปีใหม่
ก็คืออาเล่ามาถึงว่า
นะครับ
อาโกรธน้องปัดแล้วก็
ใจ
เอ่อไม่รับโทรศัพท์น้องปัดคือเนื่องจากว่าอาโทรไปน้องปัดก็ไม่เคยรับสายบางทีรับก็บอกว่ายุ่งมากยุ่งยุ่งยุ่งตลอดไม่คุยกับอาอาก็น้อยใจ
ใช้ทุ่งของเราให้เป็นประโยชน์สูงสุดครับเราปลูก หนึ่งพันสามร้อยไร่ และเรามอบความสวยงามของทุ่งแห่งนี้ให้กับนักท่องเที่ยว
อาก็เลย เอ่อ
นะครับบันทึกภาพไป
ไม่รับโทรศัพท์น้องปัด
นะครับ นำไปเป็นส่วนตัว
แต่ณบัดนี้อา
นะฮะ
ไม่โกรธน้องปัดแล้วล่ะค่ะแต่ว่าอาไม่กล้าโทรไปหาน้องปัด
เดี๋ยวนะครับ
เพราะอากลัวว่า โทรไปแล้วน้องปัดจะไม่รับสายอา อาก็เลย
สามสิบวินาทีครับ
พักก่อนนะคะหลังปีใหม่หลังจากที่เสร็จภารกิจหลวงพ่อหลายๆเรื่องที่
ยืนรอได้ทางด้านนี้เลยครับขึ้นได้ทั้งซ้ายและขวานะครับไม่ต้องเบียดเสียดนะครับ
มันยุ่งยากวุ่นวายหรือมัน
ขึ้นได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของขบวนรถไฟ
เดินทางไกลมากๆซึ่งอาช่วงที่เดินทางไกลอาจจะไม่ค่อยโทรศัพท์
นะครับขึ้นได้สองด้านนะฮะเราจัดไว้ให้เป็น
อาก็เลยว่าเออจะไปทำเพลงกับน้องปัดที่โคราชที่
พิเศษสำหรับนักท่องเที่ยว นะฮะทั้งสองด้านเลย
โรงแรมจันทร์สว่างที่เดิมที่เราเคยทำเพลงกันมาหนึ่งเพลงเพลงอัลบั้มก่อนตายของอานะคะซึ่งอาตั้งใจจะทำสิบห้าเพลง
ขึ้นได้ทั้งซ้ายและขวานะครับจะให้เป็น เช่นกันนะฮะสามบวกที่ห้าสิบที่นั่ง นะครับและรับรองความปลอดภัยสูงสุด
พร้อมเอ็มวี ที่คุยกับน้องปัดเอาไว้นะคะ
นะครับในทุ่งทานตะวันของเรา
แต่
แต่ถ้าลุยเข้าไปถ่ายลึกๆก็ระวังผึ้งสักนิดหนึ่ง
อาก็ไม่มั่นใจหรอกนะคะว่า น้องปัดจะว่างไหมหรืออาจจะว่างตรงกันหรือเปล่าซึ่งน้องปัดก็บ่นอยู่ว่า
นะครับเพราะผึ้งจะมาจีบเกสร
ไม่ใช่ความผิดของน้องปัด
นะครับผึ้งอาจจะเกิด
น้องปัดตั้งใจจะทำดีให้อาทุกอย่างทำเพลงทำ
อันตรายบ้างเล็กน้อยนะครับกับผึ้งในทุ่งของเราแต่ลิงเยอะนะฮะในทุ่งเล็กๆเลยนะฮะ
อะไรทุกอย่างให้อาซึ่งอาก็แต่งเพลงช่วยน้องปัดไปสิบห้าเพลงแล้วแต่น้องปัดจะใช้หรือไม่ใช้ไม่เป็นไรนะคะจะใช้เพลงน้องปัดเองก็ได้เนื้อเนื้อเนื้อร้องทำนองอะไรเองก็ได้แต่
แต่ลิงบินไปเยอะไม่ดีนะครับไม่ดี
ถ้าอาแต่งให้น้องปัดทั้งหมดสิบห้าเพลง อืมแต่ว่าเพลงขอเพียงรักเพลงที่หนึ่ง อา อา อาให้ทำนองด้วยค่ะทั้งแต่งเนื้อร้องแล้วก็ใส่ทำนองให้น้องปัดไปด้วย
ครับยี่สิบวินาทีครับรถไฟชมทุ่งของเรานะฮะรูปหล่อไม่รอใครที่ขบวนรถไฟ
น้องปัดก็ไปทำเพลงให้อาฟังแล้วเพราะมาก ซึ่งน้องปัดเล่าให้อาฟังว่า
นะครับยี่สิบวินาทีนะครับจะมาจอดเทียบท่า
มีพี่คนหนึ่งเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ใน
สถานีรถไฟ
ค่าย อาร์ เอส เขาก็สนใจเขาก็
รอรับนักท่องเที่ยวทุกท่านอยู่ตรงด้าน
อืม ถามอยู่ค่ะว่า
หันหัวขบวนไปทางทิศตะวันตกเพื่อจะเข้าทุ่งด้านในหนึ่งพันสามร้อยไร่ของเราครับยี่สิบวินาทีครับ
อาต้องการจะทำเพลงไหมถ้าต้องการจะทำเพลงก็ เขาก็จะทำให้โดยขอแบ่งเปอร์เซ็นต์ไปส่วนหนึ่งซึ่งที่เหลือก็เป็นของอากับน้องปัด หักค่าใช้จ่ายแล้ว อืมอาก็ ก็รับปากกับน้องปัดกับ พี่คนนั้นอยู่ค่ะแต่ก็ต้องขอให้ออกพรรษาก่อนหรือเสร็จภารกิจยุ่งยากที่
สิบวินาทีครับรอขึ้นได้ตรงด้านนั้นเลยครับทุกท่านที่อยู่ทั้งซ้ายและขวานะครับ เลือกขึ้นได้ทั้งซ้ายและขวา
อาทำกับหลวงพ่อที่อารับใช้หลวงพ่อประถากหลวงพ่อซะก่อน ซึ่งตอนนี้อา อาก็ยังไม่รู้นะคะว่า
ยืนรอตรงนั้นเลยลูกยืนรอตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยไม่ต้องขยับมาเลยยืนรอตรงนั้นเลย
เอ่ออาจจะเสร็จภารกิจที่ยุ่งยากหรือภารภารกิจที่
นะครับขณะนี้ลูกรอไม่รอใครของเรานะฮะ
ที่รับใช้อุปถากครูบาอาจารย์เนี่ยเมื่อไหร่ค่ะ
โค้งด้านทิศเหนือมาถึงแล้วครับ
ใจของอาแล้วนะอาอยากจะไปทำเพลงกับน้องปัดมากที่สุดเลยค่ะตอนนี้
นะคุณแม่เจ้าหน้าที่รถไฟนะ
อืมเพราะว่าอาน่ะสำนึกในบุญคุณที่น้องปัดได้ช่วยชีวิตอาไว้
ช่วยคุณแม่ลงจากรถไฟด้วย นะให้รถไฟจอดสนิทกันนิดนึงครับเจ้าหน้าที่รถไฟ
เมื่อ เอ่อ เจ็ดแปดเดือนหลังอาเธอร์ตาย
นะดูแลคุณแม่ของเราด้วย
น้องปัด ก้าวเข้ามาในชีวิตของอาแล้วน้องปัดก็ช่วยอามาตลอด take care ดูแล
นะฮะกลับออกมาสังเกตคุณแม่นะฮะนั่งรถไฟรอบเดียวแข็งแรงขึ้นเลยนะ
ให้กำลังใจให้ความหวังให้ต่อสู้ เมื่อใดที่อาร้องไห้ฟูมฟายไปหกทุ่มตีสี่ตีห้าน้องปัดก็จะรับสายน้องปัดก็จะ
แข็งแรงขึ้นเลย นะครับรถไฟลงทุ่งของเราได้ประโยชน์หลายประการครับ
ปลอบโยนให้กำลังใจอาว่าให้อาสู้
เลือกเก้าอี้ที่รักเลือกที่นั่งที่ถูกใจนะครับเลือกนั่งตามอำเภอใจครับ
น้องปัดก็จะบอกอาว่า อาต้องสู้นะอาสู้ ทุกวินาทีเลยอาจจะท้อได้แค่สองนาทีแต่อาต้องสู้ทุกวินาทีซึ่ง
เดี๋ยวนะครับมีบัตรมีตั๋วแล้วขึ้นได้เลยครับอ่า
คำพูดของน้องปัดคำนั้น อายังจดจำไว้
ช่วยพาคุณแม่มานิดนึงพาคุณแม่นิดนึงได้พี่
จนจนจนวันตายอาจจะไม่วันลืมน้องปัดให้อาสู้แล้วก็ take care ดูแล
อ่านะคุณแม่กลับออกมาแล้วครับ
ช่วยเหลืออาโทรศัพท์หาปุ๊บน้องปัดก็รับปั๊บซึ่ง
น่าจะเต็มไปด้วยรอยยิ้ม
เหมือนอาตั้งฉายาน้องปัดว่า
และสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น
น้องปัดเป็นอัจฉริยะของอาเป็นพหูสูตรแล้ว
นั่งรถไฟของเรารอบเดียวเท่านั้น